คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาคำหยาบคาย อย่างเช่นคำว่า เหี้ย เหมาะสำหรับเด็กอายุ 13 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำเฮ้ย
Hello.
โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนักเล่นเกมทั้งหลายนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับเกม Grounded เป็น part ที่ 7 กันแล้วนะครับเอาฮูเอาฮู ใน part นี้นะครับผมได้ไปปลดล็อก engram บางอย่างนะครับผมซึ่งมันสามารถทำให้ผมเนี่ย craft ชุดชุดหนึ่งนะครับเหมือน ชุดที่เรียกว่าชุดส่องกบนั่นเองนะครับจะทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องพกเขาเรียกอะไรพกทอร์ชอีกต่อไปซึ่งเราจะมีไฟนะครับที่ติดหมวกแล้วก็ส่องสว่างยามค่ำคืนได้ทั้งคืนเลยนะครับท่านผู้ชมซึ่งชุดนี้เนี่ยสามารถหาได้จากหิ่งห้อยนะครับผมโอเคเวลานี้นะครับเป็นเวลา 2 ทุ่มเกือบจะ 3 ทุ่มละ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปตามล่าหิ่งห้อย เสร็จแล้วเราจะมาทำเป็นหมวกส่องกบกันนะครับไหนดูซิชุดที่เราจะเลือกนะครับเหมือนเดิมยังไงก็ชุดแมงเต่าทองทั้งใจนะครับผม ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปล่าหิ่งห้อยซึ่งหิ่งห้อยเนี่ยมันจะอยู่ตามบริเวณหนองน้ำนะ เราต้องไปตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับถึงเราเนี่ยจะเห็นมันได้ เดี๋ยวขอหาของกินก่อนนะครับ เฮ้ยของกินยังไม่อันนี้เลยหรือ เอ้ยเป็นไปได้ไงเราเพิ่งตากนะครับเดี๋ยวขอสัก2ชิ้นชิ้น2ชิ้นไป อันนี้แล้วกันมันสามารถเก็บไปย่างไฟต่อได้ไหม
Ugh.
โอเคไปกันเลย
I've had worse, I guess.
เหมือนเราจะลืมครบเพลิงนะครับผม ใช่ป่ะเดี๋ยวขอครับเป็นทางด้านของทอสไป1อันนะครับแสงสว่างมันก็จะให้แสงสว่างแบบจัดๆเลยนะครับผม ซึ่งหิ่งห้อยนะครับที่อยู่นะมันก็จะอยู่ประมาณบริเวณตรงเนี้ยผมคิดว่ามันน่าซึ่งจะเป็นหนองน้ำนะครับผม เดี๋ยวเรา วิ่งไปกันเลยนะครับผม แน่นอนว่าหิ่งห้อยนี่กลางค่ำกลางคืนมันก็ต้องสวยงามใช่ปะล่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ารูปร่างหิ่งห้อยเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างอย่างไรนะครับในเกมของกลาวนะใน part ที่ 7 นี้นะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมผมก็ได้ทำการวิ่งมาถึงณหนองน้ำแล้วนะครับซึ่งเราสามารถมองหาหิ่งห้อยได้นะครับ ดูจากแสงวิบวับวิบวับที่เหมือนกระสือของมันนะครับในยามค่ำคืนแต่ว่า ไฟของหิ่งห้อยรู้สึกจะเป็นสีเขียวๆนะครับผม แถวนี้มันเป็น อะไรเอ่ยนี่ไงนะครับหิ่งห้อย โอเคใช้ธนูนะยิงเรียกมาเอ้ย โอเคมาแล้วนะครับหิ่งห้อยตัวแรกดูสินอนน่ารักเหลือเกิน ปาบโอ้โห พ่นพิษแรงมาก บัง แต่ว่าขวานของเราน่าจะแรงกว่านะครับผม <laughs> แน่นอนเราพี่เตรียมตัวมาดีนะครับน้อง โอเคตัวแรกนะครับเสร็จไป วันนี้เราจะหาสักประมาณสัก5ตัวนะครับผมคิดว่าน่าจะได้แล้วล่ะ เดี๋ยวผมขอเก็บไอ้ตัวนี้ไปด้วยนะ เพราะไอ้ตัวนี้มันเอาไปทำอาหารได้เพราะว่าตอนนี้ผมมีราวตากอาหารแล้ว โอเค ล่วงลงมา ตรงไหนนะเมื่อกี้นี้ แถวนี้ โอเคต่อไปนะครับหิ่งห้อยตัวต่อไปอยู่ทางไหนเอ่ย โอเคครับท่านผู้ชมเห็นแสงของหิ่งห้อยแล้วหรือยังเอ่ยนั่นไงคือหิ่งห้อยยามค่ำคืนนี่มันช่างสง่าราศีเหลือเกินนะครับหาง่ายมากเลย <laughs> เดี๋ยวต้องหาจุด จมน้ำอีกบัดโธ่ ขึ้นดิ หิ่งห้อยกูไปไหนแล้วเนี่ย โอเคตัวที่สองครับผมอ๋อ นอนน่ารักนอนน่ารักเลย ป้าป้าอุ้ย มันแข็งแกร่งท่านช่าง แข็งแกร่ง เอื้อ เดี๋ยวขอขึ้นหน่อย เอื้อไง ตัวที่สองครับผม เฮ้ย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 ทำไมมันดับดับดับติดติดอย่างนี้ล่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาตัวที่3กันเลยนะครับนั่นไง ยังไม่ทันหานะครับผมก็เห็นแสงแวววาวแวบๆแถวๆนี้กันแล้วนะ ตัวที่3ใช่ตัวนี้ป้านะอยู่ไหนนะเมื่อกี้เห็นแสงนี่ไง แวบๆอุ้ยแถวนี้หิ่งห้อยเยอะเลยว่ะ เดี๋ยวขอจัดการไอ้เห็บหมัดนี่กัน โอเค ไหนดูซิ บินไปไหนแล้วโอ้เขาติดใบไม้ ติดใบไม้เหรออุ้ย2ตัว จะโดนลุมไหมเนี่ย ยิงยากแท้ล่ะเดี๋ยวผมรอให้มันแบบ รอจังหวะนะ โอเค มันมาหา2ตัวเลยก็ ทีเดียว2ตัวเลยละกัน โอ้โห ท่านช่างแข็งแกร่งยิ่งนัก โอ้ย1ตัวนะ มาเลยครับ โอ้ยทะลุด้วยนะ ใยเมือกมันอะ ไม่ใช่พ่นพิษเหรอมันไม่ใช่พิษเนี่ยมันเหมือนเป็นสารอะไรสักอย่างนะมันทำให้เราหนืดๆเลยนะครับ เฮ้ย ทุบ โอ้แต่ว่ามันเกาะแมงเต่าท้องของเรามันแข็งแกร่งกว่าไงประเด็นอะ โอเค3ตัวที่3ตัวที่4เรียบร้อยฮะอุ้ยมันหนืดๆว่ะ หรือว่า โอเคฮะหายหนืดแล้ว <laughs> มันยิงใส่เราแล้วตัวเราแม่งหนืดมากเลยนะครับผม โอเค4ตัวแล้วเดี๋ยว set spawn ไว้ตรงนี้กันดีกว่า เกือบกด sleep และกด sleep นี่ชิบหายเลยนะคือแบบถึงเช้าเลยหิ่งห้อยมันก็จะหายากนะครับผม ตัวที่5ตัวสุดท้ายใช่ตรงนู้นป่ะนะแวบๆไม่ใช่นะครับ ตัวที่5อยู่ตรงไหนเอ่ย ฉันจะได้หมวกแล้วนะครับ เอ้า ไอเด็กแว้นนี่ก่อนละกัน เพราะว่าผมต้องการเอาไอตัวนี้ไปทำอาหารด้วยนะครับผม <laughs> เรียบร้อย ไอตัวกระเปียกเนี่ยก็คือจับง่ายกว่าใคร แต่ว่ามันหาก็ไม่เชิงว่ายากแหละ แต่ว่าบางครั้งมันก็ยากแหละสำหรับผมนะ รู้สึกว่าแถวนี้มันต้องมีอีกสักตัวแน่นอน เพราะว่ามันอยู่แถวๆหนองน้ำนะครับผม โอเค ตรงไหนเอ่ย เปลี่ยนเป็น first person ดีกว่า แถวนี้คือรังของอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน รังอะไรวะ เดี๋ยวขอแวะเข้าไปดูก่อนนะครับว่าข้างในเป็นตัวอะไร
Oh my goodness.
ตัวอะไรวะ อ๋อ รู้เรื่อง อยู่กันเป็นดงเลย ไปแล้ว รู้แล้วว่ารังอะไร <laughs> แต่ว่าไอตัวที่มุดอยู่นี้ผมก็น่าจะรู้นะว่าตัวไอ้นั่นแน่นอน แต่ว่าน่าจะมีตัวเดียวแหละ เฮ้ย หนอนว่ะ นึกว่าตัวนั้น โอเค หนอนก็ถือว่าเป็นของดีแล้วกันนะครับ มุดไปไหนล่ะ เฮ้ย อยู่ตรงนี้ โอเค หนอนนี้หายากมากเลย เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาแมงหิ่งห้อยต่อเลยนะครับ ตรงไหนเอ่ย เฮ้ย แถวนี้มีบอมมิเดียน แต่ว่าผมยังไม่สนใจมันนะครับ เป้าหมายของผมก็คือหิ่งห้อย หรือว่ามันจะมีแค่4ตัวบนแมปวะเนี่ย เรามาทางไหนแล้วแหละ ฮัลโหล เจ้าหิ่งห้อยอยู่ไหนกันหมด เนี่ยผมก็แบบ วิ่งตามหาตามหนองน้ำนะ เพราะว่าหิ่งห้อยมัน ชอบอยู่ตามหนองน้ำนี่แหละ แต่มันหายาก เพราะว่าไม่เชิงว่าหายากหรือว่าเราข้ามไปก่อนหน้านี้แล้ววะ ผมน่าจะข้ามมันไปหมดแล้วนะ ตรงนี้มีกบอยู่ เดี๋ยวเราลองจะข้ามฝั่งนะครับ ไปหาหนองน้ำตรงนู้นก่อนละกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ผมก็ได้ทำการวิ่งตามหาหิ่งห้อยมา เกือบทั้ง map เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนองน้ำตรงไหน ผมคิดว่าทั้ง map มันน่าจะมีอยู่4ตัวนะครับ หรือว่ามันยังไม่ออกมานั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาใกล้จะเช้าแล้วด้วย แล้วผมก็ตามหามันไม่เจออีกเลยนะครับผมก็คิดว่า มันก็ น่าจะมี4ตัวนะครับ ทั้งแมปนะ ที่ผมตามหามานะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเอาชิ้นส่วนของมันนะครับ ไป analyze ดูนะครับว่า มัน จะได้อะไรบ้างนะ ผมตามหามันตั้งแต่ตอนนู้นนะ ตอนนี้จะตี 5แล้วนะครับผม ก็เริ่มเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาชิ้นส่วนของหิ่งห้อยนะครับ ไป analyze ดูนะครับผม เราได้แค่ในส่วนของปีกของมันเหรอวะ แล้วก็มันจะมี เยื่อเมือกเมือกเหลืองๆด้วยนะ นี่ครับสามารถFirefly Headlamp นะครับ รู้สึกว่ามันต้องใช้เมือกที่มันเป็นเหลืองๆด้วยนะ ถึงจะสามารถคราฟได้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผม อันไหนเอ่ย อันนี้นะครับ นี่ไง เฮ้ย ทำไมในตัวเรามีล่ะ เมื่อกี้มัน อันนี้ไม่ใช่หรอ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปคราฟที่บ้านกันเลยนะครับผม รู้สึกว่าจะมีของด้วยนะ แท็บนี่นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของFirefly Head Lamp นะครับ ก็คือหมวกของส่องกบนั่นเอง ผมขอเรียกหมวกส่องกบนะครับ ซึ่งมันเป็นหมวกของ หิ่งห้อยนั่นเองนะครับผม ซึ่งเราต้องรอตอนกลางคืนหรือเปล่าวะ เราสามารถจะ ใส่แล้วก็ส่องได้นะครับ เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย คือโคตรเท่เลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวกดให้ดูนะครับผม เนี่ย
Hello.
โคตรเท่ ซึ่งแสงที่มันออกมาเนี่ย มันจะเป็นแสงค่อนข้าง เขียวๆนะ ผมว่านะ เดี๋ยวลองเจาะจงดูก่อนนะครับ เนี่ย เท่เลย แจ่มแมวมากนะครับผม โอเคครับ นี่ก็เป็นช่วงเย็นๆแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกลางค่ำกลางคืนนะครับ แต่ว่าก็พอเห็นแสงนะครับ จากหมวกส่องกบของเรานะครับผม มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม ทำให้เราเนี่ยสามารถ ยังไงอะ บางคนอาจจะใช้อีกมือนึงถือโล่ก็ได้นะ มันจะทำให้เราไม่ต้อง เปลืองมือที่จะถือทอร์ชแล้วก็เวลาของหมวกเนี่ย หรือว่าแสงจากหมวกเนี่ยไม่มีวันหมดนั่นเองนะครับผม ยกเว้นหมวกมันจะพังนะครับ โดนแมลงสัตว์กัดต่อยอย่างนี้มันก็อาจจะพังได้เนาะ แต่โดยรวมนะครับถือว่าดีนะ แล้วก็แบบ แสงเนี่ยมันก็จะออกเขียวๆหน่อยนะครับ <laughs> ตามแสงของหิ่งห้อยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้า ชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ครับผม บ๊ายบาย